คณะทัวร์อารยสถาปัตย์เดินทางด้วยรถทัวร์ Friendly Design ไปเที่ยวชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำในโครงการป่าในเมือง อัญมณีหนึ่งเดียวในจังหวัดระยอง ที่พระเจดีย์กลางน้ำแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำระยอง เป็นเสมือนสัญลักษณ์ประจำเมืองระยอง สร้างขึ้นโดยพระยาศรีสมุทรโภคชัยโชค หรือชิดสงคราม เมื่อปีพ.ศ. 2416 ในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ในการบอกชาวเรือให้ทราบว่าได้เดินทางมาถึงจังหวัดระยองแล้วครับผม
ที่นี่เป็นป่าในเมืองจังหวัดระยองนะครับเขาเรียกป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำอัญมณีหนึ่งเดียวในระยองป่าพื้นนี้นะครับเป็นของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับประกาศเป็นป่าในเมืองเมื่อปี 60 เพื่อที่จะพัฒนาเป็นสวนป่าประชารัฐเพื่อที่ให้ประชาชนเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้นะครับตอนนี้เส้นทางเดินเรามีความยาวประมาณ 7 กิโลนะครับซึ่งนับว่าเป็นยาวที่สุดในเอเชีย ก็คำนึงถึงเรื่องวีลแชร์ด้วยในการที่นำท่องเที่ยวเนี่ยเราจะอำนวยความสะดวกกับภาคประชาชนทุกประเภทนะครับ
สำหรับวีลแชร์สำหรับรถเข็นหรือผู้สูงอายุเนี่ยห้องน้ำทางลาดที่จอดรถป้ายสัญลักษณ์อันนี้เรามีครบไหมครับท่านผอครับ
มีครับมีครับห้องน้ำก็มีทางลาดขึ้นครับผมครับสำหรับผู้สูงอายุที่ไปที่เดินครับมันเส้นทางค่อนข้างยาวนะครับคือถ้าสมมติขากลับไม่ไหวเราก็จะมีทางเจ้าที่เราก็จะมีรถกอล์ฟรถไฟฟ้านะครับไปรับกลับครับผมครับ
อ๋อบางทีเดินเพลินไงเพราะวิวมันสวย
ก็มีครับ พอดีเดินเพลินครับผม ครับ
เอาไปโอ้โหกลับลำบากแล้วไกลเหลือเกิน
ครับ ใช่ครับผม
มีเจ้าที่
มีเจ้าหน้าที่อยู่
ขับรถกอล์ฟไปรับ
ครับอำนวยการที่นี่ตลอด้ตั้งแต่6
โอ
โมงเช้าถึง6 โมงเย็นครับผม
เอางั้นเราเดินไปสุดๆได้เลยนะ
All the people, we hope you're amazed by our wonderful friendly
ถือว่าดีเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนใช้วีลแชร์ที่ก็มาได้นะคะ เพราะว่าไม่มีบันไดนะคะ แต่ก็สำหรับคนที่แบบว่านั่งวีลแชร์หรือว่าสวนะคะ ก็แนะนำให้มาตอนเช้าหน่อยหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆนะคะพระอาทิตย์ตกแบบใกล้ๆตกดินน่าจะแบบบรรยากาศดีแล้วก็อากาศดีค่ะ
ประทับใจค่ะในเรื่องของอารยสถาปัตย์ที่ทางกรมทรัพย์สร้างขึ้นมานะคะ มาได้ทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีลแชร์หรือว่าผู้สูงอายุที่นั่งรถเข็นนะคะ เป็นอัญมณีของเมืองระยองเลยนะคะ ก็เชิญชวนให้ทุกคนเดินทางนะคะ 365 วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันค่ะ
ชอบวิวไงมองซ้ายก็จะเห็นทางเดินที่ทำด้วยไม้ เป็นระเบียบเรียบร้อยดี แล้วก็ข้างหน้าข้างหลังเราก็เป็นทางลาดให้วีลแชร์ขึ้นมาได้ค่ะ ใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ และสังขารไม่อำนวยนะ ต้องนั่งวีลแชร์นะคะ สะดวกค่ะ มาเลย
ทัวร์อารยสถาปัตย์จังหวัดระยองส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
กฤษนะทัวร์ยกล้อเที่ยวทั่วไทย ไปได้ทุกที่ เพราะมี อารยสถาปัตย์เย้
In the place where dreams have begun.